มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าดามเชือกฟางดามยังไงเหรอคะดามไม่เป็น ป้าก็เริ่มดามตั้งแต่ก้นกระเป๋าเลยนะคะ จริงๆในช่องป้ามันจะมีคลิปที่ดามให้ดูอยู่นะคะ แต่มันต้องกดเลื่อนขึ้นไปแล้วก็ไปดูล่างๆนะคะ ล่างๆคลิป ปกติป้าจะเป็นคนแชร์มาให้ไง แต่ป้าแชร์ไม่ได้แล้วอ่ะ คือมันเหมือนมีกฎว่าห้ามดูคลิปตัวเองอ่ะ พอป้าเลื่อนเลื่อนขึ้นไปปุ๊บมันจะเลื่อนไม่ได้ มันจะหยุดแค่ประมาณ 10-20 คลิปนี่แหละ แล้วนอกนั้นดูไม่ได้เลย <laughs> เจ้าของคลิปกับเบิ้งคลิปเจ้าของบ่ได้ <laughs> นั่นแหละป้าก็เลยแชร์ให้ไม่ได้นะคะ วิธีดามป้าก็ดามตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้เลย พอถักโซ่มา 31 โซ่ แล้วก็ลง x ที่โซ่ที่ 1 ลง x 2 ครั้งที่มุมนะคะ ป้าก็เริ่มวางเชือกฟางไปตั้งแต่ x แรกเลยนะคะ แล้วก็ดามมาเรื่อยๆเลย วนวนวนมาเรื่อยๆ วิธีวางก็วางง่ายๆ สมมุติว่าตรงนี้เป็นก้นก็ได้นะคะ พอเราจะเริ่มถักใช่ไหม เริ่มถัก x เราก็วางเนี่ย วางเชือกฟางไปก่อนแล้วค่อยถักนะคะ วางก่อนถัก อันนี้จะเป็นเส้นเชือกฟางเส้นเก่าที่หมดแล้ว เชือกฟางป้ามันจะไม่เป็นเส้นยาวนะ มันเส้นละเมตร 2 เมตรอย่างเงี้ยละค่ะ มันเป็นเศษเชือกฟางที่เขามัดไหมมาไง ป้าไม่ได้ไปซื้อมาเป็นกลุ่มนะคะ นั่นแหละ ก็แทงลงไปเลยวางแล้วก็ดึง เชือกฟางมันก็จะเป็นเส้นเล็กๆเองนะคะ แล้วมันก็จะลื่นๆ แล้วพอเราถักทับลงไปเนี่ย มันก็จะไม่ยู่ๆนะ ด้านหลังมันก็จะไม่ยู่ๆ เวลาดามเชือกฟางมันไม่ได้ยากนะ ป้าว่ามันง่ายกว่าตอนที่ดามไหมซะอีกเนี่ย มันยากตอนที่ทำดามไหมนั่นแหละ ยากตอนที่ทำเป็นลายนะ แต่ตอนที่ทำเป็นตัวนี่ก็คือตัวกระเป๋าเนี่ยก็คือดามไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำไม่มีลายเป็นเรียบๆไปเลยอ่ะก็จะง่าย ส่วนเวลาถ้าจะเปลี่ยนสีไหมใช่ไหม ก็แค่แทงลงไปอย่างเงี้ย นี้ได้2ห่วงใช่ไหม แล้วก็ดึงสีอื่นขึ้นมาเลย สำหรับคนที่ถามว่าเปลี่ยนสีไหมยังไงนะคะ ก็ดึงสีอื่นขึ้นมาเลย แล้วเราก็ถักทับสีเนี่ย ทับไปสักพักหนึ่งใช่ไหม สักนิ้วหนึ่ง แล้วเราก็ตัดสีนี้ทิ้งได้เลย แล้วเราก็ถักไป พอเราอยากเปลี่ยนสีอีกก็ทำเหมือนกันเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัดทิ้งไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตัวเศษไหมมันก็จะดามอยู่ด้านในกระเป๋านั่นแหละ นี่นะคะ ก็วิธีดามเชือกฟางง่ายๆค่ะ พอถักมาสักพักใช่ไหม ตรงปลายนี้เราก็ดึง นี่นะคะ ดึง แล้วก็มันก็จะเข้าไปอยู่ด้านใน มันดึงง่ายๆ มันจะลื่นๆ แบบนี้นะคะ มันก็เหมือนกับตอนที่เราดึงไหมพรมนั่นแหละ แต่ส่วนที่ยากคือตอนเนี่ย ตอนดึงไหมพรมขึ้นมา มาถึงตรงที่จะทำลายเนี่ยยากกว่านะคะ อย่างเช่นพอมาถึงตรงนี้ใช่ไหม ต้องดึงสีครีมขึ้นมา ถักสีครีมขึ้นมาถึงตรงนี้ สีนี้ก็จะดามอยู่ในสีครีม พอดึงสีฟ้าขึ้นมา สีครีมกับสีนี้ก็จะดามอยู่ในสีฟ้า พอถักมาถึงตรงนี้ป้าก็จะตัดสีครีมทิ้งไปก่อน แล้วก็ดึงสีเทาขึ้นมา พอถักมาถึงตรงนี้ ป้าก็จะตัดสีเทานี้ที่สีฟ้านี้ทิ้งไปก่อน แล้วก็ดึงสีเข้มขึ้นมา ก็จะเอาสีอ่อนเนี่ยดามเข้าไปสักนิ้วหนึ่งแล้วก็ตัดสีอ่อนทิ้งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราดามทุกสีเลย ตรงนี้ตัวหลักมันจะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นค่ะ เพราะมันจะมีสีนี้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 ดามอยู่หมดทั้ง3สีอย่างเงี้ย มันก็จะหลักจะใหญ่กว่าอันนี้นะคะ ต้องให้หลักมันพอดีพอดีกัน พยายามดึงให้มันหลักมันเท่าๆกันประมาณนี้ค่ะ